สวัสดีครับ ผม ผู้กำกับจีนนะครับ วันนี้จะมา แชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการ ล้างลำไส้หรือดีท็อกซ์นะครับ ผมเองนะครับ เดิมทีก็ไม่เคย ล้างลำไส้หรือดีท็อกซ์ให้กับตัวเองเลยนะครับ เพราะว่า ทำแต่งานนะครับ ไม่มีโอกาสที่จะได้ ลอง ล้างลำไส้ให้กับตัวเองสักทีนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยได้มีโอกาสนะครับ ใช้ผลิตภัณฑ์ไฟโบติกอันนี้ครับ1ซองก่อนนอนนะครับรสส้ม ดื่มรสชาติดีนะครับ ดื่มอร่อยนะครับ วันสองวันแรกที่ผมได้มีโอกาส ดื่มก่อนนอนนะครับ แล้วก็ตื่นเช้ามาวันแรกเนี่ยก็รู้สึกว่า อาการก็คือมันก็ผายลม มากขึ้นนะครับ ตอนเช้าแล้วก็กลิ่นมันแรงนะครับ พอเรา ไป เข้าห้องน้ำนะครับ แล้วก็ถ่ายปกติเนี่ยก็ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกลิ่นมันแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ รู้สึกสบายท้องมากขึ้นนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยเหมือนกับท้องไส้ปั่นป่วนอะไรเงี้ยครับ นั่นแสดงว่าสิ่งที่เรามันหมักหมมอยู่ในลำไส้เรามานานเนี่ย มันก็อาจจะทำให้มันสะอาดขึ้นนะครับ ทำให้มันเกิดกลิ่นขึ้นมานะครับ แล้วก็ 3-4 วันหลังเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นภาพที่เคยเห็นว่าลำไส้มันสกปรกเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันก็จะสะอาดขึ้นนะครับ ถ้าเราดีท็อกซ์ล้างลำไส้บ่อยๆ ทำให้สุขภาพเราดีนะครับ ผิวพรรณเราก็ได้ดีนะครับ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือมันสามารถป้องกันมะเร็งได้ด้วยนะครับ ก็เชิญชวนนะครับ ส่วนใครสนใจนะครับ ดูผลิตภัณฑ์นะครับไฟบอติกนะครับ ของบริษัทเจอเนสนะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านลองทดลองดื่มดูนะครับ สวัสดีครับ